เราต้องโกหกเพราะว่าเราไม่ได้เจตนาร้ายจะผิดไหม เช่น เรามาเทวาลัย บางทีบางคนน่ะครอบครัว กลัวว่าเราจะงมงายหรือว่าจะถูกหลอกเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เขาทุกข์ไงเราก็บอกว่าไปวัด ก็เหมือนกันมาเทวาลัยที่นี่ก็เหมือนมาวัดอ่ะวัดแขกอะเนาะใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้โกหกนะแต่เราก็อาจจะเบี่ยงเบนไปนิดนึงตรงนี้ผิดไหมก็ไม่ได้ผิดนะเจตนาไม่เหมือนกันเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีบางคนน่ะถามเราว่า เขาสวยไหมแต่เขาไม่สวยแต่เราก็บอกว่าก็ดูดีนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบว่า โกหกอะไรใช่ไหม ให้เขาสบายใจไงมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะฉะนั้นอยู่ที่เจตนานะแต่ถ้าเกิดโกหกหลอกลวงเพื่อได้ผลประโยชน์เพื่อให้เราได้เงินหรือว่าได้ผลประโยชน์จากสิ่งนั้นที่เราพูดไปมันก็กลายเป็นเรียกว่าเป็นกรรมได้นะ และข้อ5ไม่ดื่มสุราหรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทำไมพระพุทธองค์ถึงต้องให้เรางดเว้นเรื่องสุราเพราะว่ามันเป็นของมึนเมาถ้าเราดื่มมากเกินไปมันทำให้เราขาดสติ ทำให้เราเสียสติแล้วก็กลายเป็น ผิดศีลพูดจาเพ้อเจ้อหลอกลวงคนอื่นได้แล้วก็ไปลักขโมยคนอื่นได้แล้วก็อาจจะไปทำร้ายร่างกายไปฆ่า สัตว์หรือว่า ฆ่าใครโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเพราะเราขาดสติอ่ะถ้าเราดื่มสุราจนเกินไปไงใช่ไหม แล้วก็อาจจะเมาแล้วก็ไปเป็นชู้ไปนอกใจไปมีอะไรกับใครได้มันเป็นเหตุหมดเลย ฉะนั้นแล้วการดื่มสุราที่มากเกินไปเนี่ยมันทำร้ายชีวิตเราได้ มันก็กลายเป็นผิดศีลทุกข้อได้เลยถูกต้องไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราอยู่ในศีลเดินตามคำสอนพระพุทธเจ้ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะ จะเจอคนที่ดีมีศีลเหมือนกับเราเราจะไม่เจอคนขี้เหล้าเมายาหรือว่าคนที่เสพยาเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่มอมเมาทำร้ายร่างกายเรียกว่าทำลายร่างกายเรา มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา ขาดสติ ไม่มี ภาวะที่เป็นผู้มีจิตที่ดีได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องลดละ นะแล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดไม่ทำผิดศีลไม่ทำผิดกฎหมายตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตเราและเราจะเจอคนที่ดีคนที่มีศีลธรรม ไปไหนก็จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูจะเจอคนที่ศีลเสมอกันเพราะว่าเรารักษาศีลนี่แหละ ก็จะทำให้เราเจริญรุ่งเรือง นะ วันนี้ก็ตั้งใจแล้วก็อยู่ในศีลแล้วก็ปฏิบัติทำสมาธิ ให้ตั้งมั่นในการที่เราตั้งใจแล้วก็ปฏิบัติบูชาแบบเนี้ย เราทำสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ1วัน ทำให้ได้หรือว่าถ้าเรา มีธุรกิจส่วนตัวแล้วเรามีเวลาวันละ10นาทีตั้งใจค่อยๆค่อยๆปรับ10นาทีอ่ะมันก็เป็นพลังบุญแล้วมันก็เติมบุญนะเหมือนกับการที่เราออมเงินน่ะถ้าเราหยอดกระปุกวันละ5บาท10บาทมันก็เป็นเงินที่จะเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านได้ถ้าเราตั้งใจหยอดทุกวัน เหมือนกับการที่เราทำสมาธิถ้าเราทำสมาธิวันละ5นาที10นาทีมันจะเป็นเหมือนการสะสมบุญบารมีเราอะแต่ถ้าเกิดเราห่างหายไปเลยมันก็ไม่มีพลังเชื่อมอะ มันก็ห่างไปกลายเป็นว่าบุญกุศลเราไม่มีจะทำอะไรเราก็ไม่ดีขึ้นเหมือนกับภาวะในช่วงที่แบบว่า ดวงตกอ่ะมันจะมีขึ้นมีลงนะโชคชะตาเราอ่ะมีขึ้นมีลง ถ้าจังหวะว่าเรามีครูบาอาจารย์คุ้มครองด้วยและจังหวะว่า เราปฏิบัติด้วยอย่างน้อยวันละ5นาที10นาทีหรือว่าอาทิตย์ละวัน อย่างน้อยอาทิตย์ละวันน่ะต้องทำเลยแหละ นะ ก็คือเมื่อเราทำแล้วบุญบารมีตรงเนี้ย ก็จะปกป้องคุ้มครองเราครูบาอาจารย์ นั่งสมาธิอยู่เนี่ยครูบาอาจารย์เราระลึกถึงเราได้ถวายบูชากรรมดีตรงเนี้ย ครูบาอาจารย์องค์ในเราก็จะมีพลังมากขึ้น และ พลังครูบาอาจารย์เราแล้วก็ องค์ในเรามีบารมีขึ้นเราก็สื่อถึงขอบารมีครูบาอาจารย์ เทวาลัยที่นี่บารมีพระมารดาช่วยเสริมส่งเราได้อีกทางหนึ่ง ก็ได้สองต่อ และชีวิตเราก็จะเจริญรุ่งเรือง ในสิ่งที่เรามีความเชื่อในครูบาอาจารย์และเชื่อว่าการทำความดีและชีวิตเราจะเจริญเมื่อเราเจริญขึ้นการงานเราดีขึ้นเราประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายเราดี เราก็สามารถที่จะ เรียกว่ามีเงินทองมีโชคมีลาภอะไรดีขึ้นเราจะได้ช่วยคนอื่นได้ช่วยครอบครัวเราช่วยพ่อแม่พี่น้องช่วยคนที่เรารักนะ ลูกหลานบริวาร และเราก็จะได้แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นได้การที่เราจะแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นได้ เราในความเข้าใจของความเป็นมนุษย์ก็คือต้องเหลือเฟือ เราต้องอิ่มก่อนครอบครัวเราต้องอิ่มก่อน แต่บางทีเราค้าขาย เราทำธุรกิจบางทีของเราค้าขายเรามีแจกแถมหรือว่าให้คนที่ไม่มีคนท้องคนจนอันนี้มันก็เป็นจิตที่มีความเมตตานั่นน่ะบารมีนะ ที่ให้ผู้อื่นน่ะ เราสละให้สละได้เราก็จะได้บารมีเรียกว่าจิตแห่งความเมตตาบารมี สิ่งที่เราให้ไปเนี่ยมันจะเป็นการที่ เรา เรามีใจมีจิตที่เป็นกุศลมีจิตที่มีความเมตตาตรงนั้นน่ะจะได้สิ่งที่ดีย้อนคืนเรา อย่างอัศจรรย์ บางทีบางครั้ง เราเคยดูหนังดูละครเทพเทวดาเคยปลอมตัวมาเป็นคนจนมาขอข้าวขออะไรให้เรารู้จักมีความเสียสละนั่นแหละบางทีเราอาจจะเจอสิ่งที่เรียกว่าเบื้องบนอาจจะจัดสรร ให้เราทดสอบจิตเราก็ได้ว่าเรามีเมตตาไหมเรามีความที่เรียกว่าเป็นผู้ให้ไหม แล้วเราจะได้รับสิ่งดีๆได้ เราต้องเป็นผู้ที่ รู้จิตรู้ใจตัวเราเองว่าภาวะเราอะ เห็นแก่ตัวไหม เราเป็นผู้ให้ที่ดีไหมเราถึงจะได้รับพรที่ดี นะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ นั่งสมาธิไป ให้สัจธรรมให้แง่คิด เอาไปพิจารณาว่า ภาวะของเรามีศีลแล้วก็มีเมตตามีกรุณาเพียงใด ใจเราจะเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และจะเป็นผู้รับ ที่ได้รับพร จาก เบื้องบน ที่มากมายนั้น เราก็จะเป็นพื้นที่จิตเราจะเป็นพื้นที่ที่จะ มีฐานรองรับ พลังบารมีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆที่เราจะแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์ได้เราจะเป็นคนคนหนึ่งที่จะทำให้สังคมให้กับประเทศชาติ ให้กับโลกใบนี้ได้มีความสุขมีความสันติสุขคือการแบ่งปัน และเราไม่ เรียกว่าไม่ได้เป็นผู้ที่ แข่งขันอยากได้อยากมีอะไรแต่เราเป็นผู้ให้นั่นแหละมันคือความสันติสุขเข้าใจหรือยังนะสาธุสาธุนี่คือหัวใจของ การมีองค์มีเทพและท่านจะเสริมส่งให้เรามีชีวิตที่ดีเพื่อเราจะแบ่งปันให้กับผู้คน ให้แบ่งปันให้กับผู้อื่นไม่ใช่เฉพาะครอบครัวเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วการที่เรานึกถึงตอนนี้เราต้องหาเงินทองมีสัมมาอาชีพหล่อเลี้ยงครอบครัวแต่ถ้าเรามีมากขึ้นเราต้องเป็นผู้ที่เสียสละให้กับผู้อื่น ตอนนี้ เรามีครอบครัวพอเรามีครูบาอาจารย์เรานึกถึงที่นี่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นึกถึงครูบาอาจารย์ที่นี่ เราก็รักเพิ่มขึ้นนะมันก็จะกว้างขึ้น ก็จะทำให้เรามีใจที่กว้างขึ้นมีจิตที่สว่างขึ้นและเปิดทางให้เราได้รับอะไรมากขึ้น มันจะเหมือนเป็นผู้ที่มีจิตที่แผ่ เราก็จะได้รับอะไรที่มากมากกว่าเดิมนะลูกนะสาธุสาธุ